มีบางคนสงสัยแล้วก็ถามมานะครับว่า ถ้าเราไม่สนใจดวงชะตา เราไม่ฝืน ไม่ดูเจ้ากรรมนายเวร ไม่สนใจทั้งสิ้น ปล่อยมันไปตามยถากรรมแบบเนี้ย แล้วชีวิตเราจะแย่เหรอ แล้วเราจะไม่ได้เลยเหรอ ชีวิตจะไม่ดีขึ้นเลยเหรอ จะไม่สมหวังอะไรเลยเหรอในชีวิต เรานี่ซวยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบาดกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนได้เมตตารับชมที่เราติดตามคลิป ถ้ากลับได้ร่วมสร้างบารมีที่ทุกสถานที่กาญจนบุรี แต่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะที่การนะ ก็คือตัดหญ้าเสร็จก็ปิดไว้ก่อน ผมมาทำที่ศูนย์ในชานการ์เด้นก่อนนะครับ ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่รับชมคลิปจาก YouTube เนี่ยก็ได้ร่วมสร้างบารมีโดยไม่ต้องบริจาคเลยนะครับ ส่วนใครอยากจะร่วมบุญร่วมอะไรกับผมสนับสนุนผมก็ตามสะดวกเลยนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านั่นเอง วันนี้นะครับมีคำถามที่หลายคนเขาก็สงสัยนะครับว่า อาจารย์ถ้าหนูปล่อยไปตามยถากรรม ปล่อยชีวิตไปตามเรื่องตามราว ไม่ต้องไปสนใจดวงชะตา ไม่ต้องไปสร้างบารมี เอาสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ทำงานทำบุญทำกุศลต่างๆ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรขนาดที่แบบว่าต้องสร้างบารมีสิบอย่างเนี่ย ชีวิตมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหรออะไรเงี้ย ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่คุณบอกว่าคุณจะใช้ชีวิตไปตามยถากรรม ทำบุญได้เมื่อมีโอกาสทำงานทำการไปหาเงินหาทองไปอยู่กับครอบครัวไป มันได้ไหม มันได้ครับ ได้ทุกคนแหละครับ ไม่มีใครว่าอะไรคุณไม่ผิดกฎหมายไม่โดนจับ แต่ถามว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตของเราจะมีสิ่งดีๆ หรือมีสิ่งไม่ดี บางคนเราเห็นว่า โอ้ มีคนรักคนเมตตามีชื่อเสียง ดูแล้วเนี่ย โอ้โห ชีวิตอู้ฟู่ร่ำรวย แต่สุดท้ายไปอยู่ในคุก เห็นไหม ถามว่าทำไม เพราะเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณงามความดี อะไรที่เป็นประโยชน์ของตัวเอง เป็นผลประโยชน์ เป็นเงินเป็นทอง เขาเอาหมด ดังนั้นเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตของเราเนี่ยจะไม่พลาดพลั้ง หรืออนาคตของเราจะไปเจอเพื่อนแบบไหน ถ้าเราไปเจอเพื่อนเหมือนดาราเนี่ย ที่เราคิดว่าเออเรามีเงินมีทอง เราขยันเก็บเงินเก็บทอง วันดีคืนดี เพื่อนที่เราสนิทก็มาชวนเราลงทุนชวนนู่นชวนนี่ เราโดนเขาโกงไปหมดตัว หาเงินมาทั้งชีวิตบั้นปลายจะสบายหน่อย เราก็ไม่รู้อะไรดลใจให้เราเชื่อเพื่อนเชื่อคนนู้นเชื่อคนนี้ แล้วก็เสียเงินโดนหลอก บางคนก็โดนสแกมเมอร์ โดนมิจฉาชีพ คอลเซ็นเตอร์อะไร เงินที่เก็บมาหมด ถามว่าเขาผิดไหม เขาไม่ผิด ถามว่าใครผิด ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครผิด แต่มันเป็นกรรมที่เขาต้องรับ ดังนั้นถามว่าถ้าคุณพอใจในชีวิตเป็นอยู่ของปัจจุบัน แล้วคุณมั่นใจว่าอนาคตคุณนั้นดีแน่นอน คุณสบายแน่นอน คุณไม่ต้องวิตกกังวลแน่นอน คุณก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องสร้างบารมีอะไรนักหนา คุณก็ทำบุญไป ไปวัดทำบุญทำสังฆทาน แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตามสมควร แค่นั้นเอง เราเห็นไหมหลายคนเนี่ย เราดูแล้วว่าดูมีอนาคตไกล สุดท้ายเราไม่รู้ว่าในชีวิตของเขา บางครั้งเจอคนใกล้ตัว เจอคนรักกดดัน พอเจอคนรักกดดัน ประชดประชัน ตัวเราก็เครียดจากงาน ยังมาเครียดเรื่องความรัก เครียดเรื่องคนใกล้ตัว มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า โอ้ย เบื่อ ไม่อยากอยู่แล้วชีวิตนี้มันทรมานเหลือเกิน ตายตายให้มันรู้ไปเลย ถ้าเราตายไปดูได้เขาจะเสียใจไหม เห็นไหม อะไรที่ทำให้เราเกิดรู้สึกแบบนี้ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรคือ mindset ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าช่วงชีวิตของเรา มันจะมี mindset ที่เจ้ากรรมนายเวรเป็นคนบงการความรู้สึก ให้มีความรู้สึกนึกคิดที่ทำอะไรผิดๆ โดยที่เราคาดไม่ถึงหรือเปล่า ดังนั้นผมบอกเลยนะ ตั้งแต่เด็กผมเคยทุกข์ไหม ผมบอกเลยผมทุกข์ ผมถามตัวเองเลยว่ากูเกิดมาทำไมวะเนี่ย ทำไมกูต้องต้องมาเจอแบบนี้ ผมโดนแม่ผมตี โดนแม่ผมขังอ่ะ ผมคิดในใจนะ กูไม่อยากเกิดเลย กูไม่อยากอยู่เลย ถามว่าเฮ้ยเด็กแค่นี้มึงคิดเหรอ เฮ้ยคิด ดังนั้นเนี่ยไอความทุกข์แบบเนี้ย ถามว่าคุณน่ะ เข้มแข็งที่จะรับได้ตลอดเวลาทุกสถานการณ์ไหม บางครั้งคนเราอ่ะ การที่บางคนเขาไปทำร้ายตัวเอง หรือเขาไปฆ่าตัวตายเนี่ย เขาไม่ได้อยากทำนะ แต่เพราะว่า mindset เจ้ากรรมนายเวร และกรรมที่เขาเคยทำตัวเองในอดีตชาติมาหลายชาติแล้วเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าในหัวเขาอ่ะ มันไม่มีทางออกอื่น นอกจากหนีจากปัจจุบันตรงนี้ไป เพราะอะไร เพราะ mindset ตรงนี้เขาเคยทำมาแล้ว ดังนั้นถามว่าแล้วที่เวลาเราบอกเราจะใช้ชีวิตปกติ เราก็ทำบุญบ้าง ทำมาหากินสงสนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆ ทำงานทำการไป แล้วเราไม่ต้องสร้างบารมีได้ไหม ได้ แต่ถ้าเมื่อไรที่มาหรือเจ้ากรรมนายเวรเขามาส่งผล คุณคิดว่าคุณจะมีกำลังไปต่อกรกับอำนาจกรรมที่บังคับดลใจให้คุณนั้นคิดหรือตัดสินใจอะไรผิดพลาดไหม บางคนบอกว่าทำไมโง่จังไปให้เขาหลอก ผมบอกเลยนะ คุณไม่เจอกับตัว คุณไม่รู้หรอกว่าทำไมบางทีคนนี้ถึงเชื่อคนนั้น ทำไมคนนี้ถึงเชื่อนู่นเชื่อนี่ ทำไมผู้หญิงบางคนเชื่อผัวเหลือเกินทั้งๆที่ผัวมันหลอก ทำไมผู้หญิงบางคนผู้ชายบางคนเชื่อผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่รู้ผู้หญิงคนนี้มันหลอก คุณไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะเดียวกับเขา คุณไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับเขา คุณไม่รู้หรอกว่าทำไมความรู้สึกนึกคิดมันดลใจให้เขาทำแบบนั้นเป็นแบบนั้นยอมแบบนั้น ดังนั้นผมถึงบอกเลยว่าการที่คนชอบมาถามผมว่าเราไม่สร้างบารมีสิบอย่างได้ไหม ผมไม่ได้คุณสร้างแบบอุกฤษจนคุณนะแย่จนแบบไม่มีทำมาหากินไม่ใช่ เราค่อยๆสะสมไป เหมือนค่อยๆเก็บออมวันละบาทสองบาท แต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่ทำเลยอ่ะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าที่เราเกิดมาเราเอาเสบียงอะไรมาบ้าง ในเป้เราที่เราเกิดมาเนี่ย ในเป้เรามีเสบียงอะไรมาบ้าง แล้วถ้าวันดีคืนดีมันเกิดมีโจรจะมาทำร้ายเรา แล้วเราเปิดในเป้ ในเป้เราไม่มีอะไรที่ป้องกันตัวเลยอ่ะ แล้วเราจะป้องกันตัวยังไง เราก็ตายอย่างเดียว บางคนเนี่ย เราเห็นไหม เป็นคนดีมีชื่อเสียง แต่อยู่ๆทำไมถึงทำร้ายตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าเขานั้นถูกกรรมดลจิตดลใจให้รู้สึกว่าต้องคิดและทำแบบนั้นบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นฉันฉันไม่ฆ่าตัวตายหรอกเป็นฉันฉันไม่ทำหรอกใช่คุณพูดได้เพราะคุณไม่ได้อยู่ในสถานะหรือเหตุการณ์แบบนั้นหรือทุกข์แบบนั้นอยู่ซ้ำๆเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่าเขานั้นไม่อยากอยู่เราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าทำไมฉันยังทนได้ทำไมกูยังรู้สึกว่ากูยังเจอลำบากกูยังทนได้คนเราสร้างบารมีไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าอาจารย์คนเราตายไปแล้วมันก็จะได้หมดห่วงหมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่ต้องเจ็บต้องปวดแล้วคุณมั่นใจเหรอว่าการที่ตายแล้วจะไม่เจ็บไม่ปวดคุณเคยรู้สึกไหมเวลาคุณนอนหลับแล้วคุณฝันน่ะคุณฝันแล้วคุณรู้สึกไหมว่ามันเหมือนจริงมากคุณรู้สึกเหนื่อยไหมบางทีฝันแล้วเหมือนเราวิ่งหนีผีอ่ะทำไมเรารู้สึกเหนื่อยในฝันล่ะเรารู้สึกเจ็บล่ะเวลาเราโดนตีโดนแทงอะไรในฝันบางคนน่ะหรือแม้แต่เราได้มีการแบบไปรู้สึกว่าได้มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงในฝันทำไมมันเหมือนจริงอ่ะทั้งที่มันในฝันน่ะถามว่าอ้าวอาจารย์ก็มันเป็นเซลล์ประสาทคนเราร่างกายหูตาลิ้นจมูกสัมผัสต่างๆมีเซลล์ประสาทผมถามกลับแล้วศพที่เขานอนตายอยู่เขามีเซลล์ประสาทอยู่ในตัวไหมมีหูไหมมีตาไหมมีผิวหนังไหมแล้วทำไมเขาไม่รู้สึกล่ะดังนั้นความรู้สึกมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายความรู้สึกมันอยู่ที่จิตใจมันอยู่ที่สัญญาที่พระพุทธเจ้าบอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการความรู้สึกต่างๆเจ็บร้อนหนอ่อนหนาวรักโลภโกรธหลงอะไรต่างๆมันไม่ได้ยึดติดที่สังขารแต่มันอยู่ที่จิตใจดังนั้นเรายังฝันและเรายังรู้สึกเหนื่อยยังรู้สึกเหมือนจริงยังรู้สึกเจ็บในฝันเลย การตาย การตกนรก การทุกข์ทนหรือความสุขต่างๆในหลังจากชีวิตความตาย มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละ เพราะว่าเรามีจิตใจเรามีสัญญาเก่า ดังนั้น ทำไมบางคนบอกตกนรกแล้วรู้สึกทรมาน ก็เหมือนเวลาคุณฝัน แล้วคุณฝันว่าคุณโดนตี คุณฝันว่าคุณโดนแทง คุณฝันว่าคุณวิ่งหนีผีแล้วเหนื่อย นั่นแหละเหมือนกัน เพราะความรู้สึกในฝันมันคือเกิดจากจิต ดังนั้นเวลาคุณลงนรกหรือคุณขึ้นสวรรค์ คุณจะทุกข์ทรมานสาหัสโดนลงโทษ มันก็ทุกข์ทรมานแบบจิตเหมือนกัน จิตที่ถูกทรมาน คุณก็รับรู้เหมือนกัน ทุกข์เหมือนกัน ความสุขในสวรรค์ คุณก็รับรู้ความสุขเหมือนกัน เหมือนเวลาคุณฝันแล้วคุณรู้สึกฝันดี คุณมีความสุข ในสวรรค์ความรู้สึกมันก็เหมือนกัน ดังนั้นอย่าคิดว่าการตายแล้วจะไม่รู้สึกอะไร ไม่ใช่ แต่เรานั้นไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้ เพราะเราไม่เคยปฏิบัติธรรม ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานนั่นเอง ดังนั้นผมยังยืนยันว่าการที่คุณจำเป็นต้องรู้กรรมและสร้างบารมีนั้น มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณในปัจจุบันและอนาคตนั้น มันเจอสิ่งที่ดีกว่าที่คุณรู้สึกว่าปัจจุบันมันลำบากมันทุกข์ ถ้าคุณบ่นกับตัวเองว่าทำไมกูเกิดมาแล้วเหนื่อย กูเกิดมาแล้วลำบาก กูเกิดมาแล้วยากจน ไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเลย มันเป็นเพราะกรรมที่คุณเคยทำในอดีต ดังนั้นบางคนบอกว่า งั้นหนูก็ปล่อยไปตามยถากรรมแล้วกัน แม่งสร้างบุญสร้างบารมีลำบากชิบหาย ปล่อยแม่งไปเลยแล้วกัน ถ้าคุณปล่อยได้ แล้วคุณยอมรับได้ คุณก็ไม่เป็นไร บางคนบอกว่า เออ เจ้ากรรมนายเวรมึงจะมาทวงกูก็ทวงไปแล้วกัน เอาให้มึงหนำใจเลย แต่พอผมเห็นบางคนที่เจอจนหนำใจแล้วยังไม่พอเนี่ย สุดท้ายมันทุกข์จนไม่รู้จะทุกข์ยังไง แล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองทุกข์แล้วจะหายจะหมดนะ มีหลายคนเนี่ยบอกว่าคนเนี้ยเขาชีวิตตกอับมากเลย ชีวิตแย่มากเลย บอกว่าเนี่ยทำไมเขาไม่เห็นดีขึ้นเลย เขาก็ทำบุญทำกุศล เรารู้หรือเปล่าว่าเขาทำกรรมอะไรมาสารพัด เราก็ไม่รู้ แต่ปัจจุบันเราเห็นว่าทำไมเขาลำบากยากจนทำอะไรไม่ขึ้น อยากจะช่วยเขาสงสารเหลือเกิน ผมถึงบอกว่าเราสงสารเราช่วยได้แค่สิ่งของและเจตนาที่ดีความเมตตา แต่เราจะไปล่วงกรรมเขาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยการที่บอกให้อุเบกขาบารมีก็เป็นตรงนี้แหละ เราจะได้ไม่ต้องไปรับกรรมชาวบ้านเขา หลายคนก็สงสัยว่า แล้วถ้าเราสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีอย่างที่อาจารย์บอก มันจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง จริงไหม แล้วช้าหรือเร็ว ผมบอกเลยนะ คุณสร้างบารมีเอาไว้เนี่ย ค่อยๆสร้างไปเนี่ย ผลมันไม่ได้เร็วหรอก ผมบอกเลย ผมทำมาแล้ว แม่งไม่ได้เร็วหรอก สร้างบารมีเนี่ยไม่ได้เร็วหรอก ถ้าตราบใดที่ยังไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรและไม่อโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรน่ะ แม่งไม่เร็วหรอก แล้วถามว่างั้นเราไปไหว้ขอพรเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงไม่ช่วยเราทั้งที่เราทำความดี ก็จะถามกลับว่า แล้วเทพเทวดา เขาเห็นเราสร้างคุณงามความดี เขาชื่นชมไหม เขาชื่นชม แต่ถามว่าเขาโมทนาบุญไหม เขาโมทนาบุญ แล้วเขาจำเป็นต้องมาช่วยเราไหมล่ะ เขาติดหนี้เราหรือเปล่า ท่านเทวดาทั้งหลายก็ไม่ได้ติดหนี้เรา แล้วถามว่าจำเป็นต้องช่วยเราไหม ท่านก็ไม่ได้จำเป็นต้องช่วยเรา ถามว่าทำไมต้องช่วย มันไม่ใช่เรื่องของท่าน มันเป็นเรื่องของคุณ หลายคนเวลามาหาผม อาจารย์ ช่วยบอกองค์พ่อให้ช่วยหนูหน่อย ช่วยบอกองค์พ่อให้ช่วยหนูหน่อย ผมบอกว่า ผมก็บอกนะ บอกให้ ผมบอกให้ แต่ท่านจะช่วยหรือเปล่าอยู่ที่ท่านองค์พ่อเองนะ ท่านจะพิจารณา ดังนั้นเราต้องถามตัวเองก่อนว่า เรานั้นทำดีมากพอที่เทวดาอยากจะช่วยเราหรือเปล่า ถ้าเรายังทำดีไม่มากพอ หรือยังทำดีไม่ถูก ไม่ถูกตัว ไม่ถูกตน ไม่ถูก ไม่ถูกต้องอ่ะ ทำดีไม่ถูกต้องยังไงคะอาจารย์ หมายความว่าเมื่อเวลาเราทำดี เรายังยึดติดในความดีที่เราทำ เช่น กูทำบุญสวดมนต์ กูจะต้องบอกว่า กูเนี่ยเป็นคนทำบุญนะเว้ย กูเป็นคนสวดมนต์นะเว้ย กูอย่างงุ้นงี้นะเว้ย มึงรู้ไหมกูทำบุญมาขนาดไหน มึงรู้ไหมกูอ่ะปฏิบัติธรรมมาขนาดไหน ติดดีไหม เห็นไหม มึงรู้ไหมว่ากูอ่ะศึกษาธรรมะนะเว้ย กูอ่ะพระไตรปิฎกกูอ่านมานะเว้ย มึงรู้ไหม ตอนเนี้ยกูยังไง กูปฏิบัตินะเว้ย กูนอนเตียงอย่างงี้นะเว้ย อย่างงุ้นงี้นะเว้ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาติดดี อ้าวอาจารย์ แล้วเขาติดดีนี้ทำไมลาภยศสรรเสริญยังไปที่หาเขา ก็เพราะว่าบางครั้งมารต้องการให้เขาหลงตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาจะได้ยึดติดตรงนี้ไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่เข้าถึงแก่นธรรม เพราะถ้าเกิดเข้าถึงแก่นธรรม มันจะกลายเป็นเขาจะมีบารมีที่จะพาคนไปในที่ที่ธรรมะมันได้ไง ดังนั้นผมถึงบอกทุกคนว่าการที่เรานั้นพยายามปฏิบัติธรรม ปฏิบัติบุญกุศลต่างๆนานา แล้วทำไมชีวิตยังไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีเพราะบุญมันไม่ดี มันไม่ดีเพราะว่าเรายังปฏิบัติไม่ดีพอ มันไม่ได้เกี่ยวกับความดี เมื่อเรายังปฏิบัติไม่ดีหรือไม่ถึงพร้อม ไม่ถึงจุดที่มันจะ ส่งผลน่ะ เราก็จะไม่ได้รับผลเลย ดังนั้นการที่อยากให้คนที่มาที่สุขฌานการ์เด้นเนี่ยทุกคนเนี่ยมาปฏิบัติธรรมแล้วมาฟังอ่าธรรมะกันในเอาเอาในปีหน้านะ เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้กรรมแล้วก็ได้อ่าขอขมาเจ้ากรรมนายเวร แล้วถ้าใครอยากรู้กรรมยังดูกรรมฟรีไหมยังดูกรรมฟรีแต่ไม่รับสักลายมือแล้วนะ แต่ว่ายังครอบเสร็จไปรับนะทองให้ฟรีอยู่ไหมยังทำให้ฟรีอยู่ถามว่าทำไมอาจารย์ไม่รับสักลายมือแล้วองค์พ่อบอกว่าที่ผ่านมา สร้างบารมีช่วยคนมาพอสมควรแล้วตอนนี้ให้ดูกรรมแล้วอย่ามาสักลายมือก็กลัวจะรับกรรมเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ไหว เพราะว่าท่านบอกว่าทำไมเราเอาบารมีที่สร้างมายากเย็นไปขายแลกเงิน เหมือนกับพวกหมอดูอ่ะเอาบุญตัวเองที่พยายามทำมาไปขายแลกเงินถ้าเปรียบทางปัจจุบันก็คือเหมือนเอาเวลาในชีวิตเราไปขายแลกเงินแลกเศษเงินไม่มีอาชีพอื่นที่หาเงินได้แล้วเหรอนอกจากอาชีพนี้นอกจากขายเวลาในชีวิตแล้วยังไปยุ่งกรรมชาวบ้านอีกดังนั้นผมนึกบอกว่า ผมดูกรรมไม่ฟรีผมไม่ได้มีอาชีพหมอดู ถามว่าติดตามช่องผมนั้นได้ประโยชน์อะไรถ้าคุณได้รู้กรรมคุณได้รู้แนวทางจะเหมือนกับหลายๆคนที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มรู้ว่าตัวเองทำอะไรจะเป็นยังไงต่อไปหลายคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะ ถามว่าอ้าวแล้วมั่นใจได้ไงว่าเปลี่ยนแปลงผมเปลี่ยนแปลงคนอื่นก็เปลี่ยนแปลงดังนั้นคุณก็เปลี่ยนแปลงได้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่เมตตานะครับ